สวัสดีครับ วันนี้พามาดูอีกหนึ่งอาชีพนะครับ สิ่งนั้นก็คือ การเลี้ยงปลาครับที่ผมทำอยู่ นี่ครับ ตัวนี้เป็นบ่อปลานะครับ ที่นี่ทั้งหมดมี4บ่อนะครับ ก็จะมีบ่อที่1ฝั่งนี้ บ่อที่2บ่อที่3แล้วก็บ่อที่4อยู่ด้านหลังนะครับ <coughs> ทีนี้เราพามาดูบ่อนะครับทีนี้ เช้านี้ก็มาให้อาหารปลานะครับ ตัวนี้เป็นอาหารปลา คือจุดเริ่มต้นที่มาอยู่ที่นี่ครับ ก็คือ ตอนแรกวางไว้จะมาเลี้ยงปลานิลเนี่ยครับ แต่ว่าปลานิลกว่าจะให้ผลผลิตเนี่ยประมาณ 4-5 เดือนกว่าๆรอไม่ไหวเลยต้องมาเลี้ยงหมูป่า เพิ่ม นี่ดูบ่อแรกแล้วเนี่ย ตอนนี้ลูกเป็นยังเป็นลูกปลาอยู่ครับ ประมาณ2เดือนนะครับ เพิ่งลงได้ประมาณ2เดือน อันนี้บ่อแรกนี้ลูกปลาประมาณ2เดือนแต่ลองให้อาหารดูนิดนึง ดูว่ามา เนี่ย ก็ ตัวโตประมาณสัก 2-3 นิ้วนะครับเนี่ย บ่อจะกว้างๆหน่อยตัวนี้ บ่อนี้ลงประมาณ 5,000 กว่าตัวครับ แล้วก็บ่อที่2เนี่ย ลงประมาณ 6,000 กว่าตัว แล้วก็บ่อเนี่ยเริ่มจับกันแล้ว เริ่มจับขาย ท่านใดสนใจก็สามารถโทรสั่งซื้อได้นะครับ เดี๋ยวลองให้อาหารดูว่าจะเยอะ แล้วก็อีกบ่อหนึ่ง บ่อที่3บ่อที่3นี่ก็กำลังเริ่มจับอยู่ครับ เดี๋ยวให้ดู เราไปให้อาหารดูบ่อที่3ก็จะอยู่ไกลหน่อยครับ ไม่ใช่อยู่ใกล้ๆนะแต่ว่าเดินไกลหน่อย ทางจะยากนิดนึง ทางมันจะแคบหน่อย นี่บ่อที่3เป็นบ่อเถียง <coughs> บ่อริมน้ำ ตัวนี้เป็นบ่อที่3แล้วก็ตัวนี้เป็นบ่อที่4บ่อที่4ที่กว้างมากบ่อที่4นี่ก็ลง 5,000 ตัวประมาณ เกือบ3เดือนกว่าๆนะครับเนี่ยบ่อสุดท้ายเนี่ยเลี้ยงง่าย เรียกยังไงก็มา ตัวนี้ โตเกือบ4นิ้วแล้วครับมาดู โอ้ ปลาประมาณ 5,000 ตัวเนี่ยเลี้ยง มามันออยู่ที่เนี่ยกินอาหารกันง่าย น่าจะเริ่มจับหลังเกี่ยวข้าวตอนนี้จะตั้งไว้ ขายหลังเกี่ยวข้าวเสร็จ น่าจะเดือนพฤศจิหรือว่าธันวานะประมาณ น่าจะขายได้ราคาอยู่ แล้วก็ตัวนี้เป็นบ่อเถียง ตัวนี้บ่อนี้ก็เริ่มจับแล้วครับ จับเกือบทุกวัน บ่อนี้ปลาจะใหญ่หน่อยประมาณไซส์ประมาณ4ตัวโล3ตัวโลประมาณนี้ฮะ แล้วก็จะมีไซส์8ขีด1กิโลต่อตัวโผล่ขึ้นมาเป็นปลาค้างบ่อ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ตอนนี้บ่อ ที่4ตัวนี้เป็นบ่อที่2อยู่ใกล้ๆติดกันเนี่ยฮะ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศ เช้าๆ โอเคก็มีประมาณนี้ครับเดี๋ยวถ้าไงอัปเดตยังไงเดี๋ยวผมก็ จะมาลงอยู่เรื่อยๆนะครับฝาก กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมก็เพิ่งเริ่มหัดทำนะครับ โอเคงั้นแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย